ว้าว คอนโดอะไรราคาไม่ถึงล้าน ถูกกว่าสินสอดบ้านแฟนอีก จองแค่ 999 บาท ราคานี้ยังแพ้หมูกระทะบุฟเฟ่เลย <laughs> โอ้โหซ่อมเพื่อ แบบ loft 2 ชั้น แห่งแรกในอมตะนคร คอนโดก็ได้ feel บ้านก็มี อยู่ฟรี 15 เดือนไม่ต้องรีบผ่อน นอนฟรีแบบชิลๆ อยากมีคอนโดแต่กลัวผ่อนแพง ผ่อนล้านละ 3,000 ถึง 4,000 บาท เบากว่าเติมน้ำมันรถทั้งเดือนอีก โปรแรงรีบด่วนก่อนหมด จองเพียง 999 บาท ถูกยิ่งกว่าค่าไฟหอเดือนหนึ่งฟรีเฟอร์ครบชุด พร้อมเข้าอยู่ ขนเสื้อผ้ามาอย่างเดียวพอเลย การันตีผลตอบแทน 6% นาน 4 ปี สำหรับนักลงทุนซื้อง่ายกำไรดี ดีลดีขนาดนี้ไม่รีบคือพลาด สนใจทักด่วนก่อนห้องหมด